พริกค่ะ อืม คนค่ะ โอ้ โอ้ ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ Welcome to พัทยา สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับชีเน่ ชาแนล เราก็ นี
รีนู่รีรีนูรีรีนูรีนูเหนื่อย
เหนื่อยมากทุกคนค่ะ เพราะว่าวันนี้เราไปกินมากี่ร้านแล้ว
หลายคลิปมากวันนี้ หลายรามากเพราะวันนี้เราหิว
เรากินมาประมาณ สองสามร้านแล้วนะคะ แต่ว่าพลาดไม่ได้เลยเวลามาพัทยาทุกคนค่ะ เราจะต้องมา After Yum แล้วก็ชีเน่ไม่ได้มา After Yum เป็นปีแล้วทุกคนค่ะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดด้วยเนาะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตร้าน After Yum ค่ะ ทุกคนว่าเป็นยังไงบ้างคนเยอะไหมมีเมนูใหม่หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Fanpage TikTok หรือว่า Instargram นะจ๊ะ ขึ้นให้ตรงนี้เลยจ้า นี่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 อ่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจองโต๊ะแล้วนะคะ ได้คิวที่หกนะคะ เดี๋ยวเราจะ
ใช่
เดินเข้าไปที่ร้านนะคะ ซึ่งตอนนี้เรามากี่โมงแล้วเนี่ย คนเต็มร้านหมดแล้วเนี่ย
หกโมงครึ่งแล้ว ซึ่งร้านเปิดหกโมง
แต่ว่า เออ แต่ว่าเรามีโต๊ะแล้วนะคะ เพราะว่าเราจองไว้
ใช่เราจองไว้แล้ว
อ่ะทุกคนค่ะ ไปที่โต๊ะกันค่ะ
อยู่ริมทะเลแบบนี้
ว้าว บรรยากาศคนแน่นร้านเหมือนเดิม ว้าย
น้ำ
ใครอ่ะ
ให้น้ำให้น้ำ
สวัสดีค่ะ
อ่าฝากไม้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีดุดดิวด้วยนะคะ จากช่องอะไรคะ
จากช่องดูดิวอีสานพาเพลินค่ะ
อีสานพาเพลินอีสานพาแซ่บค่ะ
โดยตรงค่ะ อุ๊ย อันนี้ไม่ไหม้พร้อม สวัสดีค่ะ
อ่ะ วันนี้จะมีสลิงอยู่คนเดียวไหมนี่
วันนี้วันนี้เราไม่มีสลิง ถ้าสมมติว่านักแสดงไม่ครบเราก็จะไม่ทำการแสดง
สวัสดีดุดดิวด้วยนะคะ ยังเป็นทางการค่ะ
ก็สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับช่อง ชีเน่ ชาแนล นะคะ กลับสู่ After Yum ของเรานะคะ หลังจากที่หายไปประมาณเดี๋ยวขออนุญาตนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ฉันยังมาบ่อยกว่าหลังๆอ่ะมากับเอมมี่อ่ะ
เออเออเท่าไหร่
นานมากนานมากจริงๆ แต่ไม่เป็นไรเราเข้าใจว่าถึงเวลาหนึ่งทุกคนก็ต้องแบบว่าอ่าไปหาคอนเทนต์ที่มันสนุกสนานเพื่อคุณผู้ชม
อุ้ย เออ ไม่คิดถึง After Yum เสมอด้วยช่วงสถานการณ์โควิดด้วยอะไรด้วย
เออ ใช่แล้วมันโควิดเนาะเราจะมาเจอกันมันก็ไม่สู่บะคือเดะ
เออ อ่ะ แล้วนี่คืออะไรคะนิดนึง
เออ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ เป็นเป็นผลิตภัณฑ์ค่ะ Select Tuna
Select Tuna ใน
ใช่ เป็นเป็นน้ำยำของ
น้ำยำ
After Yum นะคะ
อ
ตรืงนี้ก็สามารถไปแบบ
ม หาซื้อได้ที่ไหน
เติมเพ อ่าหน้าร้านก็มีเซเว่นบิ๊กซีแมคโครโลตัสก็ได้นะคะซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ
ก็คือปัวปังอลังการทุกคนค่ะ
แมนจ้าแมน
วาย
วันนี้วัน
แม่ แม่ไปไหนอะมาแล้วนะแม่
วันนี้ไม่แต่งไม่อยู่ให้ให้ดูเป็นรูปไปก่อนก็แบบบ้าน After Yum ก็เป็นบ้านที่แบบ
ไม่ ทุกคนอันนี้คือเราจองไว้แล้วนะ
อบอุ่น
บอกดูดิวก่อน ว่าเดี๋ยวมันหาว่ามันแทรกคิว
ไม่ได้แทรกไม่ได้แทรกอันนี้ก็คือโต๊ะมีการมีการจองไว้แล้ว
จองแล้วนะคะ คิวที่เท่าไหร่คะหนูรี คิวที่หกค่ะ
โป๊ะนะโป๊ะโป๊ะความจริงคือโต๊ะคิวที่ห้า
คิวที่ห้าอ๋อ เออ ก็ก็คือว่าเราจองไว้แล้วเนาะ
คิวที่ห้า จ้า
อ่าบรรยากาศร้านทุกคนขอ tie-in ทุกคนนิดนึง
ก็ประมาณนี้ช่วงนี้มันก็แบบหน้าฝนเนาะแล้วก็แบบมีการ
นี่ แน่นเหมือนเดิม ฉ่ำเหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะ
กางตรงกางเต็นท์ บัตรคิวหมายเลข ยี่สิบห้า ค่ะคุณเนมนั่งโต๊ะหมายเลข แปด สวัสดีคุณเนมค่ะ ของคุณเนมตอนนี้มียำทั้งหมด สี่ รายการนะคะ เป็นยำหมูยอใส่ปลาร้าหนึ่งที่ยำหอยแครงไม่ใส่ปลาร้าค่ะยำกุ้งสดปลาร้าหนึ่งที่แล้วก็ยำรวมเวอร์ใส่ปลาร้ายำสี่อย่างเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงอะไรไหมคะ ไม่เพิ่มอะไรนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
อ่าทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านนี้นะคะ อ่าดูน้องขยำชื่ออะไรนะลูกจำไม่ได้
ชื่อก๊อตครับ
ก๊อตนะคะก๊อตจินะคะ อันนี้ชื่ออะไรคะแนทแนทอืมแล้วหนูชื่ออะไรลูก
ชื่อนัทครับ
นัทเออเออเออได้จับไปไหนวะไม่มีแล้วเหรออ่านู่นอยู่ข้างหลังอ่าจำได้เสมอ อ่า เดี๋ยวมาดูมือวางนะคะสองคนเขายำกันนะคะปลุกปั้นนะคะ เป็นตัวแทนนะคะ อันนี้ก็คือแม่แตงนะคะ แล้วนี่คือดุดดิวนะคะสองคนนะคะ มาดูกันยำอะไรลูก
ยำกุ้งสดกับกุ้งสุก
กุ้งสดกับกุ้งสุกค่ะ น้ำกะทิลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะฉ่ำๆกุ้ง แล้วก็พริกจ้า น้ำปลาค่ะ ไปทางด้านนู้นนะคะอ๋อยกกลับสลับมาเลย ทางด้านนี้เขาก็จะเอาใส่จานนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ยกมาค่ะลึบนี่อุ้ยดูสีสิ เหมือนน้ำน้ำลอดช่องวัดเจดนะคะ อันนี้ อ่า แล้วก็ทางด้านนี้ค่ะ ไป จึง
ยังไม่เอาอะไรมาเลย
อืม ต่อไปเป็นอะไรเอ่ย
ยอไข่กับยำรวมเบอร์ครับ
ยอไข่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นยำรวมแบบเวอร์เวอร์ค่ะเวอร์แบบเกินเหตุค่ะ สไตล์ดุดดิวนะคะ ใส่น้ำเชื่อมลงไปแล้วนะคะ วัดเจดนะคะ เนี่ยมะนาวค่ะ มะนาวเราก็มะนาวสดนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ พริกค่ะ อืม คนค่ะ โอ้ โอ้ อืม นี่ ไป พนักงานเขาก็จะเทใส่จานนะ ทางด้านนี้นะคะ อืม ใส่จานจ้าวู้พูนมากเลยทุกคนค่ะ จากนั้นก็เป็นผักชี โรยหน้า ยกมาแล้วฉ่ำๆว้าว เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ทุกคนดู เนี่ย อ่า น้องเขาจะใส่มะนาวลงไปนะคะ ฟึบมาทางด้านนี้ค่ะ หมูยอไข่แดงจ้า
ลีลาเลยล่ะ กินเลยจ้ามาจ้าหิวมากเลยจ้า ทำอะไรอ่ะ
ควบคุมสติก่อนเพราะว่าวันนี้ไปมาสามร้านแล้วนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ตอนนี้ร้านล่าสุดไปดูที่คลิปหนูลีนะ หมูกระทะริมทะเล
อืม ปังมากวิวดีมาก
ซึ่งตอนนี้คือเรานี่คือเมือกหมดแล้วค่ะทุกคนค่ะดูหน้าตาสิบ่ได้เลย
จริง จริงแต่เราก็ยังคิดถึง After Yum เหมือนเดิมต้องมา
ดิฉันหายไปนานเลย ซึ่ง ก็
ก็หายไปนานจริง
ก็หายไปจริงเพราะว่าเขาไม่รู้ด้วยว่าฉันเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็พักไปประมาณสี่เดือนทุกคนค่ะ
เออใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นใครสงสารชีเน่ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตาม
<laughs>
รวมทั้งกดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยด้วยนะคะ อืมชีเน่ Channel นะจ๊ะ
เออ
จะกินแล้วใช่ไหม
เออพูดอยู่ได้
มาดูก่อนมีอะไรบ้างนี่ มาเราต้องสั่งเลยค่ะ
คอหมูทอด
คอหมูทอดแล้วก็เทียมแบบเกินเหตุค่ะ ถ้าเป็นแบบพูดแบบดูๆกับกระเทินแบบเก
อืม กระเทิน
กระเทย
<laughs> กระเทียม
กระเทียมแบบเกินเหตุค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าตามมาด้วยนี่เลยค่ะ
ถ้า
ดิฉันก็ยังให้ยืนหนึ่งในประเทศไทยนะคะทุกคนค่ะ
แล้วถ้าพูดแบบหนูลีอะ
และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
แล้วถ้าพูดแบบหนูลีอะ
ร่อยร่อยเวอร์ขอพูดภาษาใต้นิดนึงค่ะ
เอ อ กุ้งแก้วแช่น้ำปลาร่อยร่อยเวอร์
อืม
เออ
และทุกคนหลังจากที่ After Yum มีกุ้งแช่ น้ำปลาที่มีกระเทียมโทนแบบนี้นะคะ ก็มีกันทั้งประเทศจ้ะ
<laughs>
และนี่ก็คือไข่หมึกคั่วเกลือค่ะทุกคนค่ะ
เออ
ไม่ได้พูดเรื่องช้าๆเพราะว่าลิ้นจะพันกัน
ใช่
นี่ ยำรวมเวอร์เวอร์ค่ะ มานี่เห็นไหมเขาก็จะมีหอยแครงค่ะ
อืม
ปูจืด หมูยอ ปูม้า กุ้งแล้วก็ไข่แดงเค็มนะคะ
ไข่แดง
ทุกคนค่ะ
แล้วก็มะนาวด้วย
แล้วก็มะนาว อยากเปรี้ยวเพิ่มนะคะ เปรี้ยวมากก็บีบมะนาวได้เลย ดูว่าหมูยอนางใช้หมูยอที่เดิมหรือเปล่า
อืม
อืม หมูยอ After Yum ก็คือหนึ่งในห้าของประเทศนะคะ อืม
ส่วนหนูอยากกินอะไรรู้ไหม
อร่อย
ปู ปูนางคือแบบมันเลิศอ่ะ มัน
ปูเขาเป็นปูทรายสะอาด
ไซส์กลางๆไม่ใหญ่มากเพื่อแบบความแบบนี่ซึมซับน้ำยำและความกินง่าย
ความชุ่มฉ่ำ
มาจ้ะ อืม
เป็นไง อยากกินน้ำสะอาดสะอาด ต่อด้วยเลยง่ะ
รู้สึกว่าน้ำยำเปรี้ยวขึ้น
กุ้งค่ะ กุ้งค่ะ
น้ำยำเปรี้ยวขึ้นดี
กุ้ง
เป็นไงล่ะแม่รสชาติเหมือนเดิมไหม สำหรับหนูหนูว่าเปรี้ยวขึ้นซึ่งดีซึ่งหนูชอบ
เปรี้ยวนำ
อืมเปรี้ยวขึ้นเปรี้ยวเผ็ด
เปรี้ยวเค็ม หวานน้อยมาก
อืม
รสหวานนะ
แล้วรสเผ็ดก็คือมา ปูดำ อืม อยากกินตั้งแต่ร้านรถโตะแล้วไม่มีเงินนี้กินที่นี่
อืมก็นี่หอยค่ะ เหมือนเดิมนะคะอ๋อที่ร้านล้างหอยโดยการอ๋อแม่แต่งนะคะ ใช้ลงไปในเครื่องซักผ้านะคะ แล้วก็ตีจ้ะ เพราะหอยขาวสะอาดมาก อืม ดูดหอยค่ะ อืม หอยสดหอยดี ต้องที่นี่ After Yum หมูยอ แกแกกินหมูยอยัง
กินแล้ว
หมูยอเขาเป็นหมูยอ import นะ
import จาก
เดวหมูยอจากศรีสัชนาลัยใช่ไหม หมูยอจากที่ไหนนะสีนะ
เชียงใหม่บอหนองคายแหม
หมูยออ่าหมูยอเข้ามาจาก
เราอยู่ไหนสีสีสัตนาลัยอยู่ใส่สู
สี สีเชียงใหม่
เออ
จังหวัด
หนองคาย
หนองคายโดยการนั่ง
นั่งเรือมาเปลี่ยนแล้วไม่นั่งเครื่องบินแล้ว
อ้าว ไม่นั่งเครื่องบินแล้วเหรอ
นั่งเรือเอา
หมูยอคือปังทุกคนขายยังอร่อยเหมือนเดิมอ่ะ
ใช
ไปเหอะไปเหอะแค่นี้แหละ
่
ขอบคุณ อืม
อันนี้คือที่สุด
กุ้งแก้วคืออร่อยที่สุด
ที่สุดของ After Yum ที่ฉันให้แบบ
อืม
number one รองลงมาจากยำแซลมอนที่ไม่ได้สั่งวันนี้
อืม มาหันมามองจิกฉันด้วยนะ
<laughs> อืม
แกหนูเลี่ยเขาจะชอบน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มแบบเปรี้ยวเค็ม
ใช่
เป็นซีฟู้ดแบบนี้แบบเปรี้ยวเค็มนะคะทุกคนค่ะ แต่ถ้าเป็นชีเน่ชีเน่ก็จะชอบแบบว่า น้ำจิ้มแบบเปรี้ยวหวาน มีความเปรี้ยวหวานสามรสแบบนี้ทุกคนดู
อ่า
อืม ขออนุญาตเปลี่ยนมือ นะคะ จุ่มขึ้นมา ลุบอย่างนี้นะคะ แล้วก็ อืม กระเทียมนี่ชอบมาก After Yum นี่คืออร่อยอย่างนี้นะคะ มา อืม อืม
แล้วก็นี่ทุกคน
อร่อยจริง
คอหมูทอด แล้วคือกระเทียมแบบแม่บอกว่าไงนะ
กระเทียมกระเทียมทอดเอง
ทอดเอง
บางคนลูกค้าก็ซื้อก็แบบว่าซื้อกระเทียมอย่างเดียว
แต่เวลาหนูกินก็จะประจุ่ม
อืม
บวกกับอันนี้จ้ะ เอาให้เหมือนเดิมเลยกับหอมจ้ะ
อืม
จิ้มไปกับหอม
ได้ไหมล่ะ
อืม แล้วก็เข้าปากแบบ ทางขวางๆแบบนี้ทุกคน
อืม
อืม
ไข่หมึกคั่วเกลือค่ะตรงนี้เนี่ย อืม
อืม ผสมเลยแม่
อืม
อุ้ยมา
มา เป็นไง หนึบหนับแน่เลยอ่ะ
หนุบหนับ หนุบหนับ
ไม่ยอมจ้ะ
หอม
มา
หอมมาก
เนี่ย แกอันเนี้ยเมนูนี้ต้องกินกับแตงกวานะ
ใช่
มันจะเลิศ มาทุกคนค่ะ ว้าว
กินกับผักนี้ด้วย
อืม เพราะว่ากินกับแตงกวาเลิศ อืม
อืม
ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก บาทค่ะ ลูกค้าตรวจสอบรายการอาหารจากใบเสร็จได้เลยนะคะ
วันนี้เรากินกันไป หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก บาทนะคะ อืมอุ๊ยเลี้ยงเหรอ
ตัวเหลือเลย นี่ไงเลี้ยง
เอ้ากระเป๋าฉันนี่ <laughs> ไม่มีตังค์จ้ะ โอนจ้ะ
ก็โอนสิจ๊ะบอกรหัสมาเลยจ้ะมือถือ
<laughs> เปิดปิดวันไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ รบกวนเวลา
อัปเดตหน่อย
ดูดดิวนิดนึงอัปเดตแต่สวยกว่าเดิมนะเนี่ย
ได้เลยก็ ตอนนี้ After Yum ค่ะเราไม่หยุดแล้วเราเปิดบริการทุกวันเลยปกติเราจะหยุดทุกวัน
เออ
อืม
อาทิตย์แต่ตอนนี้ค่ะเนื่องจากสถานการณ์โควิดตรงนี้หลายๆคนอาจจะไม่สะดวกมาในวันอื่นๆอาจจะสะดวกมาแค่วันอาทิตย์อย่างเดียว
เออ อืม
เราก็เลยเปิดบริการทุกวันนะคะเป็นการจัดระบบใหม่ของทางร้านเรา
ทุกวัน
เปิดทุกวันก็แต่เวลาเปิดก็คือตามเดิมแต่ว่าช่วงนี้ค่ะก็อัปเดตหน้าเพจเอาเพราะว่าสถานการณ์บ้านเมืองเรามันก็ไม่ได้ปกตินึกออกไหมคะ
อืมเพจตรงนี้เลยนะคะ ชื่อว่า
After Yum ค่ะ
After Yum
ใช่ค่ะแล้วก็ก็ในส่วนของการ Delivery ตรงนี้ค่ะเราก็มีเจ้าหน้าที่
เอ อ
Delivery ของเราเอง
ก็คือ Delivery ในพัทยาใช่ไหม
ใช่ค่ะในในพื้นที่ของพัทยาตรงนี้นะคะ
สั่งยังไงคะ
ก็สั่งใน LINE ได้เลยค่ะใน LINE LINE ก็จะเป็น คิว อาร์ code ที่อยู่ตรงนี้นะคะห
อ่า
รือว่าจะเป็นใน
<laughs>
<laughs> ดีนะไม่วางบนนี้
<laughs> หรือ หรือว่าจะเป็นในเพจก็ได้นะคะ
อ๋อ ไลน์ก็คือ at afteryum
ใช่ค่ะแนะนำให้เป็นสแกน คิว อาร์ code ดีกว่าจะได้ชัวร์ๆง่ายๆด้วย
อ่ะ
เผื่อไปออก After Yum อื่นก็มี After Yum เดียวเนาะ
เอ
<laughs>
อ อ้าวแล้วไหนว่าจะโดดไปกรุงเทพแล้วยังไง
ก็เราก็ต้องคุยกับพี่โควิดก่อนเขาไปเมื่อไหร่ล่ะ
สถานการณ์เพราะว่าเพราะว่า
เออ
ถูกไหม
เมื่อวานก็เพิ่งประกาศไปว่าล็อก
ใช
ล็อกด่
ดาวน์
ซึ่งแอบเห็นเห็นแล้วว่าอยู่แถวแถวเลียบด่วน
าวน์ ใช่จริงๆอ่ะเราก็อยากจะไปกรุงเทพนานแล้วแต่คือพี่โควิดเขาก็มาเยี่ยมเยียนเราตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อืม ตลอดเลย
มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้อง
อย่าพึ่ง
ชะลอนึกออกไหมคะเพราะสถานการณ์เศรษฐกิจตอนนี้การลงทุนนะคะเราก็ต้องอาจจะต้องคิดให้มากกว่าเมื่อก่อนอะไรอย่างนี้แต่
เออ อืม อ่าทุกคนค่ะ
ค่ะยังไงก็ฝาก After Yum ด้วยนะคะเพราะยังไงก็เราก็ยังเขาเรียกว่ายืนหยัดเป็นร้านยำหนึ่งร้านที่จะพยายามพัฒนาแล้วก็ก็ยังคงเป็นแบบการนำเสนอยำในรูปแบบของเราอะไรอย่างเงี้ยสำหรับ
นางพูดเก่งเหมือนใคร
เหมือนใครอ่ะ
เยตอกแตกไงโดยที่เราไม่ต้องพูดเลย
เออ
อ๋อนั่นแหละเราก็อยากแบบนานๆทีชีเน่มาเนาะเราก็อยากฝาก
แม่ อย่าพูดอย่างนี้สิ
เพราะว่า อ่ะทุกคนนับเลยนางมาวันนี้มาอีกทีปีหน้า
ไม่ก็จะมาบ่อยๆ อัปเดตรักเหมือนเดิมรักแล้วก็ขอบคุณแม่แตงแล้วก็ดุดดิวด้วยเพราะว่าแต่ก่อนคือเราก็อยู่ที่นี่กันตลอดเนาะกับเพื่อนๆหลายๆคนเนาะก็อยู่ที่นี่ด้วยกันเนาะ
ขอบคุณมาก ใช่ ใช่ค่ะมันก็เป็นความทรงจำหนึ่งที่แบบสนุกสนานแล้วก็ยังได้คิดถึงกันก็มันหนึ่งช่วงเวลาที่ทำให้เราได้รู้จักกันนึกออกไหมมันก็ <laughs> ยังไม่ได้พูดไปแล้วเนี่ยก็จะร้องไห้เหมือนกัน
<laughs>
สู่เราควรไปรับยากันนะเอาจริง
อ่าสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนค่ะก็ต้องขอบคุณดุดดิวด้วยนะคะที่ต้อนรับเราเป็นอย่างดีแล้วก็
ขอบคุณพี่ดิวค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ After Yum แล้วก็ขอบคุณนี่ด้วยแม่แตงนะคะ
แม่แต่
นางไปไหนนี่
กลับบ้าน
อ๋อนางกลับบ้าน
ใช่
อ่าทุกคนค่ะอยากกินนะ มาพัทยาไม่ไกลเลยขับรถแค่
ประมาณชั่วโมงครึ่งถ้าขับเร็วๆหน่อยก็ชั่วโมงหนึ่งแต่ไม่แนะนำให้ขับเร็วเพราะว่า
ใช่
เออ
อันตรายนะคะ
ชั่วโมงครึ่ง
กว่าจะได้กินยำอาจจะโดนค่าปงค่าปรับขับเกินความเร็วมาตรฐานเพราะฉะนั้นชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมง
อ่า
จริง
กินลมมาเรื่อยๆ
โอเคค่ะ ทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณดุดดิวค่ะ
ค่
คุณชีเนี่ยแล้วก็
ว้
ะ
คุณหนูดี
าโอเค
ค่ะ
บ๊ายบายนะคะ ทุกคนแวะมา After Yum พัทยา
<chuckles> มันจะ
Welcome to พัทยา
<chuckles> สงสาร